เอาครับโอ้พอดีสวัสดีครับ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 ท่านกำนันสวัสดีครับโอ้พอดีเลยอยู่พร้อมกันหมดทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตา เห็นเลยเนาะผมไปตรวจเลือดอันพี่น้องเขามาไหมเมื่อวานเนี่ยครับอันนี้ ผลเลือดพี่น้องเขา อันสารเคมีตกค้างหลายไหมมีแต่ อันตรายหมดครับอัน ย้อนแต่เขาเฮ็ดไว้เฮ็ดปลูกผักปลูกแตงเฮ็ดไว้นี่ล่ะ ใส่สารเคมีใส่ยาฆ่าแมลงหลาย เฮ็ดจั่งใดสิบ่เจ็บป่วยเป็นมะรอกมะเร็งกันหมดบ่แต่เฮาเอาจั่งใดล่ะครับท่านกำนันแต่เฮา
เฮ็ดจังไดนะพ่อแม่พี่น้องเขาพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมา จังซี่แหม
มันบ่ได้บ่ได้เราต้องปรับเปลี่ยนในการปลูกอ้อย มาปลูกอ้อยที่ปลอดภัยเพื่อสุขภาพของพี่น้องเฮาลูกหลานเฮา
สิเฮ็ดแนวใดล่ะเฮ็ดบ้านเฮานั่น บ่เคยปลูกอ้อยปลอดสารพิษคันบ่ฉีดยานี่มันแม่นบ่มันสิได้เงินเขาบ่ท่าน
มันปุ้ยหูจักกลุ่มวิสาหกิจหนึ่งเขาเจ้าปลูกอ้อยอินทรีย์อยู่บ้านตาดทองน่ะเขาเจ้าเฮ็ดดีได้เขาเจ้าได้เงินนำเลยพ่อปออย่าไปเบิ่งงานบ่คันหากว่าพ่อแม่พี่น้องอย่าไปเบิ่งงานนี่ปุ้ยสิพาไปศึกษาดูงานเพื่อสิได้เห็นแนวทางว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดเขาเจ้าถึงได้เงินทั้งได้สุขภาพที่ดีพร้อมไปบ่แม่ไปบ่แม่
ไม่ก็อยากไปอยู่แล้วอยากไปเบิ่งอยู่แล้ว
โอเคก็สั้นเดี๋ยวปุ้ยจะจัดทริปไปเบิ่งศึกษาดูงานการเกษตรอินทรีย์อ้อยอินทรีย์อยู่บ้านตาดทองเนาะ เป็นยังไงเนาะจ้าไปศึกษาดูงานมาทรงคือบอบ้านเขาเสร็จได้บ่จ้า
บ้านเฮาเฮ็ดได้แท้แน่นอนหมดแม่จะเฮ็ดอีหลีเลยเฮ็ดแท้ๆเลยค่ะ
ค่ะหมดแม่เฮ็ดได้แท้แน่นอนค่ะ
โอเค แต่ว่าเขาสิไปปลูกอ้อยอยู่ใส่เขามีทีปลูกบ่ล่ะจ้าที่นี่นะ
ที่เนาะครับมีอยู่ครับพื้นที่ สิบสองไร่ครับผมเป็นที่ของราชพัสดุนะครับตรงนี้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะโรงเรียนก็จะส่งขออนุมัติขออนุญาตใช้ที่ราชพัสดุจากทางธนารักษ์จังหวัด เพราะว่าเราก็จะมาปลูกอ้อยอินทรีย์เนาะก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ต่อเด็กนักเรียนของเราด้วย
ถ้าทำได้จริงเนี่ยผมว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะมีงานทำนะครับแล้ว เด็กๆก็จะได้อยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองโอ้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าก็เข้ากับโครงการบ้านหลังที่สองของเราด้วยนะคะ
พอดีเลย
ค่ะซึ่งบ้านหลังที่สองของเรานี่นะคะก็คือบ้านที่ให้ความรักความอบอุ่นนะคะให้ความรู้กินอิ่มนอนอุ่นแล้วก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็เราทุกคนนะคะก็จะร่วมกันสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองค่ะ
ครับผมคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นการแก้ปัญหา เพราะว่าซุมื้อนี่พ่อแม่ของผู้ปกครองส่วนมากไปทำงานต่างที่ต่างจังหวัดกันหลายปล่อยให้ลูกหลานอยู่กับตายาย แต่ก็ไม่ผู้ดูแลเกิดปัญหาของ ลูกหลานคนในชุมชนนะครับผมคิดว่าน่าจะดีครับเรื่องนี้
โอเคเนาะก็ตั้งเขาก็ได้พื้นที่เขาจะปลูกอ้อยอินทรีย์กันแล้วเนาะยังไงต้องขอบคุณทางโรงเรียนนะคะที่จะทำเรื่องขออนุญาตใช้พื้นที่ราชพัสดุเดี๋ยวเราจะไปพัฒนาที่ราชพัสดุเป็นอ้อยอินทรีย์สำหรับตำบลหนองกุงแก้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พวกเขาคือคนที่ถูกเลือกให้มาเฮ็ดงาน U ทู T
U ทู T เป็นโครงการที่ดี เราจงภูมิใจ
ฉะนั้นพวกเราต้องตั้งใจทำงานเพื่อพัฒนาตำบลหนองกุงแก้วของเรา
U ทู T ตำบลหนองกุงแก้ว สู้
สู้เว้ย
เอาละครับ หลังจากที่เรานำปุ๋ยหมักชีวภาพจากชานอ้อยนะครับ เราก็จะมานำมาโรยนะครับ กับพื้นที่แปลงเพาะปลูกนะครับ พันธุ์อ้อยของเรานะครับ